คิดว่าจอมขวัญแมนไหม แมนเหรอ แมน only ตลกอะ โห ถ้าเป็นผีคงเป็นผีที่สวยที่สุด เกินไปมาก เจอที่ Commons ทองหล่อนะแล้วขอบคุณค่ะ จริงเหรอทุกคนหนูไปล่าสุด ไปกับสาลี่มาค่ะ น่าจะตีแบตเพิ่งเสร็จ เหมือนไปกิน poke bowl ไหมอะตอนนั้น แบบกิน French fries มาค่ะ อร่อยมากเลยอะไอที่มันมีชีส แล้วทุกคนคิดว่าคู่หนูคือใคร รู้หรือเปล่า ให้เดาให้เดา อยากเดือน11ไวๆไม่เอาอะ <laughs> เขิน ตื่นเต้น คิ้วอันนี้แค่เขียนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สักนะอันนี้ ทุกคนมันไม่ได้ มันเหมือนสักคิ้วหรอ แค่ย้อมคิ้วให้มันอ่อนนะคะ พอหน้าสดก็จะดูแบบเหมือนพระนิดนึง ใครบอกนะไฟไม่มีจริง เหมือนเป็นเพลงเลยได้ยินจาก TikTok ถ้าจะเป็นว่าต้องทักยังไงให้ไม่ตกใจคะ <laughs> ทักเหรอ มีแต่คนทักนะแบบเนี้ย เปียโนเปียโนเหรอ <laughs> แบบนั้นอะ ไม่ใช่เลยก็ทำอย่างนี้ <laughs> เสื้อของแบรนด์เพื่อนค่ะ Off Duty นะ คิ้วฟูเหรอคะเอาจริงไม่ค่อยปกติจะปัด คิ้วให้ฟูนะ แต่ว่า ไม่ได้ปัดแล้วก็คือแค่เขียน อันนี้คือเขียนเท่านั้นเลย แค่แบบเขียนให้มันเติมเติมอะไม่ค่อยทำแบบคิ้วแล้วเมื่อก่อนทำให้คิ้วฟูแบบชอบมากเลย รู้สึกมันเริ่มแปลกมันใหญ่มากเพิ่งมา เข้าใจตัวเอง ไม่เข้าใจทุกคนว่าที่ทุกคนบอกไม่ต้องไปเล็บคิ้วแล้วอย่างนั้น ดีนี่ทำสักพักแล้วนะคะ เออ สักพักแล้วนะคะ สวยไหมเวลายิ้ม แฟนคลับอาจจะเรียกว่า ผีคุณจอมขวัญหรือเปล่า ไม่ คุณผีจอมขวัญ ดูแลผมยังไงนะคะ พี่ขวัญต้องดูแล้วแหละ Sovinova นะคะ Treatment นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็น เออ ใช่ Scrub หนังหัวแล้วก็ treatment นะคะ แล้วก็ทา oil Sovinova กำลังจะมี oil มาขายแล้วนะทุกคนวันที่ 25 นะคะ รอกดตะกร้า ซื้อ scrub เพราะหนูเหรอ เราชอบหรือเปล่า หนูไม่ได้ scrub ผมตลอดนะคะ แค่แบบ ถ้าสระผมทุกวันก็2 วันครั้งอะแต่ว่าไม่ได้สระทุกวัน แต่คือจะใช้ทุกครั้งที่สระผมแต่ต้องทา treatment บำรุงผมต่อนะ เพราะหนูรู้สึกว่าพอ scrub เสร็จมันจะมีความฝืดๆตรงหัวนิดนึงอะ ผมไม่มันจริงเหรอ เนี่ยทุกคนหนูก็ว่าผมหนูไม่มันนะ แต่พอเพิ่งสระไง <laughs> คือถ้าไม่สระผมเอาจริงๆก็ไม่มีตัวไหนอยู่แล้วค่ะ มันก็ต้องผมบาง เบะ ผมมันกันบ้างเนาะ ทำฟันยังสวยขนาดไหนถ้าไม่มีฟัน <laughs> ไม่ใช่ปะ อันนี้แปลกๆ ไม่มีฟันจะสวยได้ยังไง <laughs> พี่ซันนี่แปลกๆนะ <laughs> แต่ว่าพี่ซันนี่บางคนอะคิดว่าพี่ซันนี่เป็น account หนูทำ เพราะลงไวมากเลยเหมือนแบบโพสเองไง แบบหนูเพิ่งลง ในไออจอแล้วพี่ซันนี่ก็ลงเลย ทุกคนก็คิดว่าเป็น account หลุมหนู แต่ว่าพี่ซันนี่วิวยังเยอะกว่าช่องหนูอีก <laughs> Self love looks good on her จริง looks good on everyone นะคะ ทุกคนต้อง self love นะ เพราะอะไร น้ำหอมนะคะ Slurve <laughs> self love ต้องอะไร Slurve นะคะ ไปกดด้วยนะทุกคน น่ารัก ตก ตึ๊ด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 ขังเก่งปะ The TikTok ban นะคะ ไม่ติดตะกร้า โอเค ต้องไปแล้วแหละจริงๆ มานานละ จุ๊บจุ๊บนะคะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอะ อะไร ปิดยอดอะไรป่ะเมื่อกี้ ดูไม่ทัน เออ ไปหนึ่งนะทุกคน บ๊ายบายนะ อุ๊ยฉีดน้ำหอมก่อน กลิ่นอะไรนะ ไม่ Baby Bliss ก็ Cherry on top นะคะ เอาจริงขายเองก็จำไม่ได้ พกติดตัวได้สบายมากนะทุกคน Slurve อะมันเล็ก <laughs> ได้ยินเสียงนกร้อง จัดการความรู้สึก toxic เหรอคะ อันนี้คือหมายถึง toxic จากเราเองเหรอ <laughs> หมายถึงว่าเราเองที่ toxic เหรอ หรือว่า toxic จากคนรอบข้าง เพราะว่า ทุกคนเอาจริงมันเหมือนยากแต่มันง่ายมากค่ะ เพราะว่าเราแค่ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดๆนั้น จุดที่ทำให้เราไม่สบายใจอะ โอ้ ปัญหาเรื่อง ถ้าที่บ้านไม่ชอบแฟนเราทำยังไงดีหรอ ทำไมเขาถึงไม่ชอบล่ะคะ แบบว่าเรา agree ไหม เหตุผลนั้นอะที่บ้านเราไม่ชอบ หรือว่าเราแค่แบบปกป้องผิดคนหรือเปล่า เพราะแน่นอนว่าแบบคนอื่นเขาก็ไม่ได้ เจอหรือสัมผัสกับคนคนหนึ่งแบบที่เราได้สัมผัสใช่ไหมคะ เราก็ต้องปกป้องคนของเราอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ แต่ว่า สิ่งที่ที่บ้านพูดเขาพูดถูกไหมอะ จริงๆบางครั้งเราก็ต้องรับฟังเหมือนกัน มีหลายปัจจัยนะคะ เกินไปมากเลยอะ <laughs> บนหัวเตียงน่ากลัวนะ เหมือนผีเลย วีเนียเท่าไหร่ จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายมันมีเยอะมากนะคะ เวลาที่เขา list มาให้ตอนที่ทำฟันอะ จริงๆรวมๆประมาณ400,000แต่ว่า หนูไม่ต้องเลเซอร์เหงือกนะคะ ก็เลย ลดไปอีกเยอะ อะไรนะคะ เพราะมันคิดแบบเลเซอร์เหงือกแบบเป็นล้างเหงือก เหงือกหนึ่งราคาเท่านี้ ถ้าทุกเหงือกก็เยอะใช่ไหมคะ เฮ้ยหนูเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดปะเนี่ย <laughs> หนูไม่รู้จะตอบอะไรเลยอะ อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาพิสูจน์นะแบบ เข้าใจผิดอย่างเงี้ยมันเข้าใจผิดกันได้นะคะ ทุกคนเข้าใจผิดกันได้ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่การ พูดคุยอะทุกคน ต้องใช้เวลาพิสูจน์นะแบบ แต่ว่าทุกบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ทุกครอบครัวไม่เหมือนกัน สอนอะไรก็ไม่เหมือนกัน โตมามันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น พูดเยอะไม่ได้อะ จบจิตวิทยาหรือเปล่า ชอบมากค่ะเรื่องจิตวิทยาชอบอ่านหนังสือจิตวิทยา แบบทำไมเขาถึงทำสิ่งที่เขาทำทำไมคนนี้ถึงเลือกที่จะทำสิ่งนี้ เพราะปัจจัยรอบข้างหรือ จากวัย no ประสบการณ์เด็กๆหรือแบบโตมายังไงถูกสอนยังไงอยู่ในสังคมยังไง สิ่งแวดล้อมส่งผลหมด เหมือนกับคนปกติอะค่ะจะเลือกที่จะทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นเพราะประสบการณ์ชีวิตของเรามันไม่เหมือนกัน เข้าใจไหม กางเกงยีนต่ำๆที่ชอบใส่อาจจะเป็น Urban นะคะ แบรนด์ซื้อที่อังกฤษอะอะไรแบบนั้น <laughs> ขาวเหมือนหลอดไฟ น้องหมาตัวสีน้ำตาลชื่อโคโค่ค่ะ พี่นุเมื่อกี้มีคนเขียนว่า ทุกครั้งที่เจอก็คือเห็นว่าอยู่กับพี่นุ จริงเหรอหนูไม่ได้เจอพี่นุนานมากเลยอะมีโอกาสมาร้องเพลงอีก ได้เลยค่ะ request เพลงได้นะเผื่อแบบซ้อมก่อน เพราะว่าถ้าไม่ซ้อมเดี๋ยวหนูเขินไง <laughs> ทุกคน คิดถึงแล้วจ้า เพราะว่าพี่นุย้ายที่เหรอ วันนี้ไม่ได้ใส่ Arench นะคะ แต่ว่าปกติก็ใส่ Real Ring Brown นะทุกคน รู้สึกว่า Arench มันไม่ได้ อันนี้มันดูแบบตาใหญ่กว่า Arench แบบมีความเล็กกว่านะ แต่สีคล้ายๆกันเลย ใช่ แต่ว่าเราต้องไปแล้วแหละ6 โมงละจิไม่ทัน กล้องนะคะ ที่ชอบใช้ G7X Mark I อุ้ยมีคนถาม Ricoh Ricoh เป็น X ไหมอ่ะ คือมีสองอันที่แบบถ่าย ไม่แน่ใจค่ะ ไม่ทุกคนโสดนะคะ ทุกคนเป็นเพื่อนกันนะฮะ ทุกคน เราไม่ได้เลย <laughs> ไปเงียบๆ เดี๋ยวจะซวยนะ หนู Canon หรือ Ricoh ไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันเลยค่ะสำหรับหนู Ricoh คล้ายๆกับ Leica แค่แบบเป็นแบบพกพาได้แล้วก็ใส่แฟลชได้อะแต่ว่า Canon อันนี้นะ ถ้าเป็นตัวนี้เปิดแฟลชคือมันจะมีความแบบเหมือนกล้องฟิล์มอะ get ไหมทุกคน โทนสีไม่เหมือนกัน Ricoh จะมีความละมุน อันนี้จะมีความชัดแบบส้มๆอะไรเงี้ย ไฮไลท์ของ Charlotte Tilbury นะคะ จะเป็นแบบ palette สีช่อง ชอบมาก Hourglass ก็ชอบ แล้วก็ Hince ที่เป็นแบบ stick อะค่ะ ชอบ <laughs> ทำไงให้เป็นเพื่อนพี่น้องกับคนเก่าได้ เรา เฮ้ย life coach เหรอพี่มินโอ้ยสาย เราเป็นเพื่อนกับทุกคนในชีวิตเรานะคะ ถึงให้ ตอนเด็กๆหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาเคยโกรธเกลียดเสียใจกันอะแล้วแบบไม่คุยกันหรืออะไร มันคืออดีตอะทุกคน ถ้าอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเรา move on แล้ว กับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นแบบคนรักหรอก แค่เพื่อนที่เคยทะเลาะกันหรือเลิกคบอะไรเงี้ย เราอยู่กับปัจจุบันอะ อะไรที่มันผ่านมาแล้วมันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว แล้วเราก็จะไม่หันหลังกลับไปจะไม่มองแล้ว มันคือการที่เรา move on แล้วจริงๆ เพราะไม่โกรธเกลียดหรือเสียใจอีกแล้ว ทุกคนต้องเคยผิดพลาดนะคะ มันก็มีสิ่งที่เรารู้สึกว่า ย้อนเวลากลับไปไม่น่าทำเลยแบบทำไมเราถึงทำอย่างนั้น แบบมันไม่มีวันที่เราจะทำอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มี ทุกคนก็ต้องมี ใช่ แต่ว่าคิดว่าก็โชคดีนะ ถ้ายังมีมิตรภาพที่ดีกับทุกคนอะ ทุกคนเลย รู้สึกโชคดีที่แบบมันไม่ต้องมีความรู้สึก คือชอบตื่นมาแล้วมีความ positive ไม่ได้อยากมีความรู้สึกแบบ negative หรือแบบ ไม่สบายใจอะ ไม่ชอบจริงๆค่ะ ทุกวันนี้อยู่ด้วยความแบบสบายใจเลยจริงๆ ไม่ชอบอะไรที่รู้สึก อึดอัดอะไรค่ะ จะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเคลียร์คุยกันเข้าใจตรงกันแค่นั้น อะไรที่ผ่านมาใครทำไม่ดีก็ไม่เป็นไร ให้อภัยอะไรอย่างงี้ it's fine like หนูก็ผิดบ้าง หนูขอโทษนะคะ อะไรเงี้ย ไม่ได้มีอะไรเลย ใช่ครับ <laughs> ทำหน้าอะไรบ้าง <laughs> ตลกมาก ดูแบบทำเยอะหรอ จริงๆหน้าไม่ได้เป๊ะเลยนะ แค่จมูก ไป หมายถึงว่าไปทำจมูกนะคะ ได้คลิปละ ให้พูดใหม่ได้ป่ะ เมื่อกี้พูดดีไหมล่ะ แล้วพี่มิน <laughs> เดี๋ยวสาย เริ่มจะคันแล้ว อ๋อแล้วก็แบบทุกครั้งที่เหมือนฝนตก ก็จะ ทุกครั้งเลยตั้งแต่อยู่อังกฤษนะ เวลาเป็นหน้าฝนฝนตกอะไรเงี้ย เหมือนอากาศชื้นจะมีความแบบคันตรงคอมาก หรือตรงนี้ก็จะขึ้นแบบแดงๆอะ มันเหมือนคนที่ต่างประเทศเป็นเยอะมากเลยค่ะ แล้วหนูไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเป็นที่ไทย มันคันมากเลย เหมือนชื้นเหรอ อะไรแบบนี้ไหม อ๋อแล้วก็ เหมือนทราบมาว่าแบบบางคนอาจจะพยายามขับมาบ้านหนูนะคะ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่ากลัว จากใจนะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัย แบบ เออ ไว้เจอกันตามอีเวนต์นี้ก็ได้นะ แบบ งานอะไรเงี้ยค่ะ เจอมาพร้อมกับทุกคนนะ แต่แบบถ้าขับมาบ้านนี่กลัวมากเลยนะคะอย่าทำอย่างนั้นเลย ตัดผมร้านไหน เออ ไม่มีร้านประจำนะคะที่บอก ร้านไหนเข้าไปก็ตัดได้หมด แต่ก็จะมีช่างประจำอยู่นะคะ แต่อยู่แบบ K Village เมื่อก่อนไม่ได้ไปแล้ว ล่าสุดตัดร้าน ที่ Sylvia อะไรสักอย่าง หนูจำไม่ได้ จำได้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็คือเดินเข้าไป จำชื่อไม่ได้ อ๋อ น่าจะฝุ่นใช่ไหมคะ ใช่ฝุ่นเยอะ อากาศไม่ค่อยดีด้วย ร้อนแล้วก็เดี๋ยวก็มีฝน มีแต่คนบอกว่าจำไม่ได้ถ้าไม่ได้ยินเสียง คือเสียงมันแบบ <laughs> อย่างนั้นเลย จำได้อย่างนั้นเลยเหรอ Blush Rare Beauty นะคะทุกวัน แล้วก็ ตบ เติมด้วย Charlotte Tilbury นะคะ แบรนด์โปรด ชอบมาก ผมดูมี volume ขึ้นนะคะ จากผมตรงนะ ถ้าลอนก็จะดูมี volume นะ ไม่ได้ผมหนาด้วย แต่ว่าลอนผม โอเค ทุกคนแสงมันแบบหมดละ จีต้องไปแล้วนะ ฮอลแลนด์ ไม่ได้ออกสักที บ๊ายบายนะทุกคน อ๋อ ขอบคุณนะคะทุกคน น่ารักมาก เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะ เดี๋ยวเป็นไลฟ์โค้ชใหม่ ไปไปไปเนี่ย ไปละ เดี๋ยวเป็นไลฟ์โค้ชใหม่นะ เอียงคอ จริงเหรอ หนูเอียงคอใช่ปะ เห็น <laughs> ไม่ได้ไปสักที เห็นที่ใช้นะคะ มีอันที่เป็นอันปกติอะ สีปกติ สีแบบสีขาวกับ แบบสีม่วงอะค่ะ ใช้มีสองอัน anyways ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสาย บ๊ายบาย จุ๊บ